พี่น้องสวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะ
ครับตอนนี้บ้าวดำครับ
มาแย่ไข่มดแดงแบบเนี้ยแดดอ่อนละสั่นมาพอน้องใหม่ยุกก่อนนี่พูดอะ น้องใหม่เพชรป้าค่ะน้อยยังไงมาเบิ้งเถอะปุ่น
โน่นว โน่งามต้น
อืม ออกทุกกรอบปะเนาะนี่เนาะออกทุกกรอบได้หลายเติบแล้วนี่พี่นี่ อืม โอ้ใส่ก่อนเอาก็ไปห้อนข้างนอกเนาะบ่มเนาะ พูดอะพี่น้องเห็นมานอนเนี่ยทายคนเบิ้งได้ปะ
โอ้นอนเฮงงามพุ่น
อืม
อยู่กลางกลางให้หมุนเข้ามาได้ปะ
นี่จะเอามาเถอะมาพี่ อืม แต่ว่าจะมาหาน้องใหม่ดิเนี่ย ดูพี่น้อง
งาม โอ้เกินไหนเถอะ
โอ้ส่งเขาไปใส่ ยาวได้ปะเนี่ยบัง เห็นเขาสิบไลหมดปะ อืม อืม นะ
หัวหัวกลมลงต่ำ
อันนอนอีก
อีกหนอหนึ่ง
นอนต่ำ แห้งก็แห้ง ดู แต่มันยังออกได้เฉย นี่พี่น้อง
งามไป มดแดงต้อยครับเห็นละไม่พลาดท่าน
เอาหมดที่
เอาเบิดครับ
มีโตว่าบาน
ตรงอยู่นะ
บอมีโตบ้าง
ตรงแล้ว บ่มี
โอ้ย
มีบ่
น้อยอยู่ตัว
คือเว้ยย่อย
น่ะ น้อยอยู่ แต่ว่าสิบ่ดกดอก อาจสิแบบสร้างเพิ่ม
เอาละ
กูล่ะใครไปยุดถึงกันน้ำบ่ำเนาะเห็นปะ ต้องไปเบิ่งดู
ไป
ดูหมดกัน
ได้ไม่สาวตัวแล้ว แล้วน้ำนี่ละไปครับ โอ้โหโหตึงตึง แม่นเลีย
อืม อืม เสียง
เสียงเสียงปกเป๊กเป๊ก
เดี๋ยว แม่ใจบ่ดีอย่าเสียงดังเลย บอกมันบ่แม่นหางนี่ หางนี่ก็ได้ละ
เดี๋ยวขอนิดนึง โอ้ฟังเสียงแม่นปะ โอ้มีอยู่เถอะปกเป๊กอยู่ดิ
หลายอยู่
อืม ยับคนไหนหน่อยนึง
อืม
ยับคนไหนหน่อยนึงเออ
ใครน้อยปั๊ม น้อยไง
ยับยับคนไหนหน่อยนึง อืม ยับคนไหนหน่อยนึง ไปเลย
หมดแล้ว
มาแล้วป่ะ
อืมอันนี้เพื่อนอย่างสูงอย่างนี้ปะ
ไป
ท่านบ่มาหาสิ่งนั้นนี่มันสลบเบิ้งท่านอาบน้ำแบบนี้
เปียกเบิดตูมันแล้ว นี่ใช่
คุณ
ไปแบบนี้ได้ป่ะ
เดี๋ยวนี้รถแล้ว ใช่ปะเฮ้ยบามสีขาวแง้มเลยนั่นหลับเนี่ย เฉลียวเห็นอยู่ที่ว่าหันน่ะ ยังไม่เด้อ
ไป
ยังว่ารักเลิกเนี่ยก็ล่มเลิกสบาย
มันลมเรือไปอีกต้อยครับ
วันนี้เขาต้องได้หากินงานนี่วะ
เอาเป็นตายครับ เดี๋ยวทอนไร
โอ้เบาหมดแล้วบ้าน อยู่บนไม่แง่เด้
เป้าป่ะ
โอ้หลาย
หามเป้าป่ะเถอะ
เอาไปกินเนี่ย
ภาวนา
ฮะ
ภาวนาให้เหลือ
โอ้ย ไม่กันนะ มัน
นี่จะเป็นไข่ผัก
บอก
อืม
แตกแล้วไปนี่
แต่ละเนี่ย
เฮ้ยเห็นแล้วบ่
เห็นย่อยน้องละ
อืมนี่ โอ้บัมไข่ผ่านที่ไหนมาแห้งแท้ ทำไมเด้อ บามว่าไปไข่ผากนี่โอ้ ไข่บักไง
บ่
โอ้
ไม่ทั้งดี
อืม ไปว่าอายุคือว่าว่าไข่ผากสั่น เออไปเบิ่งดูน่ะ เพิ่นละ
อืมแตกแล้วบัดนี้
อืม เสียไข่ อ้อมไปเบิ่งอีกหรือเปล่า
ไป
นี่วะ
เห็นหนาวครับบัดนี้
เดี๋ยวเสร็จละ
คืออีกหน่อยนึง
โอ้มันเป็นตะเอ็นแต่ทางดีๆนี่เบิ่ง เปลี่ยนทางกัน
มามา
อืมไปกลับบ้านซะ ทำนี่ละ อุ้ย
ระวังระวังไปไปเบิ่งอยู่บ้าน
ไปไปพี่น้องเขาไปเบิ่งอยู่บ้าน
บ้านแล้วพี่น้องเบิ่ง
ผลงานของเรา
โอ้มือ
นะคะ
อุ้ยตึงครับ
คันสั่งสั่นเป่งพร้อมนี่ได้กิโลอยู่
ปิดตาไปกัน
พอแล้ว อืม นี่วิธีเห็ดหมดค่ะ อืม มันก็อยากฟูแน่เด้ตัวอันหยังก็เขาเอิ้นนะ ตัวมันสิเป็นแม่เป้งอ่ะนะเนาะไข่แก่ เอิ้นไข่แก่ซะเอิ้นไข่แก่ก็ได้หรือสิเอิ้นแม่เป้งอ่อนก็ได้เนาะ <laughs> อีหลีเด้มันกำลังสิเป็นแม่เป้งไงแล้วมันก็ยังบ่เหมิดไข่โตนางซะเนาะถ้าเป็นเบ้าก็เป็นโตนางอะนะ เพิ่นบ่เอิ้นว่าไข่เพิ่นเอิ้นโตละมันมีโตมีแขนละ เก็บเศษออกก่อนค่ะ
อืมผู้ใดไม่ได้ตัวงาม
เศษกะขวาได้ที่ไหนแม่กินูน บางเทื่อมีฮอดขี้เข็บ มันลากขึ้นไปกินน่ะมันเก่งไอ้เด้มดน่ะ
หอดต่อหอดหยังพุ่นละ
อืมเบิ่งเอาเนี้ยมาใส่ในปังพี่น้องเฮาเฮ็ดจังซี่แหละค่ะส่วนจังซี่กะซ้อนอันนี้มดก่อได้ดีเบิ่งดูพุ่นน่ะเห็นบ่ คอยเฮ็ดไปทีละหน่อย ผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งเพิ่นเฮ็ดสะอาดมาแต่ป่าพุ่นเนาะ เฮาบ่แม่นเซียนเด้ เฮาเป็นมือสมัครเล่น แต่ว่าปานนี้ก็ยังเก่งอยู่เฮาก็ต้องย่องเจ้าของนำ มันแม่นอันทางบ่วะอันทางมันเกาะดีกว่านี้นะ
เด้ล้อมึงไหม
อีหลีเด้
เออแล้ว
อืม พี่น้องมึงดู งามกระดอกกระเดือนเนาะ
เอาไปพูดแนะนำเลย
อืมพี่ว่ามันเออ เอารถซ้ำมันบ่เป็นหยังหรอก
แล้วก็เลือกเอาหน่อยๆนึง
มาสิเลือกกัน หาใหม่ออก ซื้อ อืมดูพี่น้อง
นี่นี่นี่
พูดนะมันจุ่มแล้วเห็น
ลงไปอีกน้ำนึงครับอืม
ตัวนั้นให้เพิ่นนอนดีๆกันเราค่อยสอนออกเท่าละหน่อยพี่น้อง นี่เอายพี่มาใส่นี่ ยพี่งามเด้ พูดอ่ะพี่น้องเบิ่งพูดอ่ะเห็นบ่
อืม
พูดอ่ะ อืม สวยจังเลยดูสิพูดไม่ต้องเยอะค่ะอืมบ่แม่นเรือหน่อยๆอ๋อบ่แม่นอันนั้นแมงเงาบ่น่ะโอ้ดอกไม้ อืมก็ว่าสอนลงไปพุ่นนะให้งามมันก็พี่น้อง
โอ้ งามพุ่นละ
อืม
ไปหน่อยแต่ว่าใครตรงนะแป๊บ
เป็นสามสามมันนี้แบ่งไว้
อยู่ในกระสอบอีกพุ่นดิ
เลือกเลย
ไม่ได้หมดเด้
สอบได้ป่ะ
เด้
ใช่น่ะ
อืม พุ่นน่ะ ไข่น้อยก็จะเป็นไข่ไหม้อะนะไข่หางไหม้
อืม
ที่เป็นเห็ดหางไหม้ก็ยังสิทันอยู่ดิเนี่ยปลายเดือนนี้อีกมื้อสองมื้อนี่ก็ตึง ฮอดเดือนพฤษภากะซุมื้อนี้ก็บ่แน่บ่นอนดอกค่ะด้วยสภาพอากาศพี่น้อง
อืม
ด้วยสภาพอากาศเนาะว่าบ่ ก็บ่แน่บ่นอน
อืม
ซุ้มตัวนี้น้อยเนี่ยกำลังพอดีมันนั่นเนี่ยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย บ่ได้ว่าสมดอกมดนี่ก็ได้เนี่ย พอดีมัน คันมันเฮาเอาไปหมกตั้งแต่ อันหยังก็
จืดซ้ำ
อันไข่ไหลมันก็จืดซ้ำ ส่วนผู้ลางคนสิว่าเอาโตมาให้นี่เด้อสิเอามาหมกซั่น แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ มักอันใดเฮาก็กินอันนั้น เอาเฮาสิบ่ได้ไปเทอันนี้ออกบ่พุ่นน่ะไข่ยังเหลือตั้งหลาย
อืมยังเหลืออยู่เด้อ
มาเอามากรองอันนี้ออกปะ ดูพุ่นน่ะ
ตรงอ่ะ
อืม
อืม
อืม ได้เยอะอยู่ไปแต่ไปรินจริงๆแล้วรอบนี้ เอานี้ออกไปกันค่ะพี่น้องโตเพิ่นกับ คุณนายเป่ง คอยเห็ด ผู้บนเสียนน่ะเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดงามแต่สะดอกใส่ของมาตะปา เฮ็ดดีนี่ไม่ได้คิดน่ะ บ้านบ้านสาวเสริมปีนี้เสียนก็ยังยอม ว่าไข่หมดบ่หลาย
สวนนี้เนาะ
งามเด้งามเด้ งามกระดอกกระเดือ
เฮ้ยอยากจะมักคน
อืม
โอ้โหไงเบิ่ง
มาล่างได้บัดนี้พี่น้องมึงดูปุ่นน่ะ
อยากจะ
เอ่อเฮ็ดหยังกินดีพี่น้องมึงดูปุ่นน่ะงามปะ อืมอ่ะ เราจะเอาเราจะบ่ปล่อยไว้ให้สะเด็ดน้ำหน่อยนึงบ่ปัง
แล้วไปเห็นหนังเนี่ย
เดี๋ยวเบิดนึง
อีกกระตะอีกกระตะ
อ
อื
ื
มอันนี้คือกันครับอันนี้งาม
ม พี่น้องสิบ่ได้ประมาณเครื่องโลอยู่บ่ น่ะ
อืมกำลัง
เสด็จน้ำจากบึดกัน แต่เก่งอันนึงมันมีรุ่นหนึ่งที่มันทีไงใครหน่อยก็เลยเหลือหมดเนี่ยเห็นปะ
มื้อนี้เขาบ่ได้ฮ้อนเด้
เนาะ
มาเทเลย
เราบ่ได้ฮ้อนเด้อแต่ว่าฮ้อนก็บ่ได้ถิ่มจากเทื่อเด้มันต้องรอด อืมงามไหมงามไหมงามจังเอารู้สึกเทหลายรอบแท้ อืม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  สอนสอนพี่น้อง จังไหนดี เอาไปกองกันบ่บัง
เทลงขวดเลย
เออไม่คุไหม พี่น้อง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 
งามงาม
น่ะ งามแหงไปบึดเดียวนึง บ่ไปตะเวนบ่ว่าอย่างเตี้ย มันอันฮ้อนโพด
โอ้ มันเป็นหน่อยๆนี่ครับพุ่นเนาะ
ยังบ่เมิดมากองอันนี้ข่อยก่อนเด้อไข่งามๆย่างลุมเด้อค่ะนี่มันจะเป็นก้นหยังก็ก้นอันก้นกระซ้อนมันก็เลยเป็นไข่น้อยเนาะค่ะไข่น้อยนี่นัวนัวเด้อเนี่ยพี่น้องไข่มดแดงพุ่นน่ะค่ะพาพี่น้องไปหามา
เทครับเท
จึ๊บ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 
โอ้
อ้าว งามเด้ ได้ตำนี้บ้านเขาก็ถือว่าคัดแยกดีแล้วล่ะเนี่ยบ่ได้ว่ากินแตะโตเพิ่นกระดอกกระเดือบปานนั้นเด้พี่น้อง มันต้องมีเป้งมีหยังก็มีเป้งมีโตแน่หน่อยนึงอันนี้โตบ่มีเลยซ้ำนะนะคันจะให้คิดอีหลีเนี่ยพี่น้อง
นี่เรียบร้อย
ปิดฝาไว้บัดเนี่ยค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องหมกไข่เนาะค่ะหมกไข่มดแดงกับเมนูอย่างอีกเฮาจึงสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะค่ะสวัสดีค่ะ
เบาแล้วสวัสดีครับ
เชิญฮักพี่น้องนะคะ